สวัสดีครับ กลับมาพบแล้วกับ indymeen Reaction Reaction indymeen นะครับ หลังจากห่างหายจากวงการ Reaction ไปเป็นเวลาประมาณ 300 ล้านปีนะครับ 300 ล้านปีนะครับ
300 ล้านปีนะครับ
เรากลับมาอีกแล้วกับเพลงที่กำลังฮิตเลย นี่เห็นใน story IG คนอะลงเยอะมากนะครับ เป็นเพลงของพิมรี่พายนะครับ เป็นของยูทูบเบอร์ที่ตัว indymeen ก็ได้ติดตามอยู่นะครับ เห็นเขาบอกว่าแบบทำดีมาก เพลงดีมาก เดี๋ยวเราจะไปดู inner ของเขากันนะครับ กับเพลงอย่านะคะของพิมรี่พายขายทุกอย่าง ไปดูกันเลย
ใส่มา
เอ้ยฮะ
ใส่มา ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
ใส่มา ใส่มา
ใส่มา
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ
อุ้ย อุ้ยความ mermaid
คนอย่างฉันไม่เคยคิดเศร้าโศก fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มันนามันโนแรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะ
fierce แบบกู มันหนู อ่ะ
แต่กูด่ากลับนะอีโด
อีดอกทองด้วยเหรอ ได้เหรอ
อย่านะคะอย่านะคะ
อย่านะคะอย่านะคะ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
เออหนูเข้าใจใช่ไหมลูก
อย่านะคะอย่านะคะ
โอ๊ย นมใหญ่มาก โอ้ฉากดีฉากดี
หนูเข้าใจใช่ไหมลูกรัดพังพังเชิดเชิดภูมิภูมิสารแน่สิจ้ะพูดด่าด่าบ่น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 ด่าด่าทำได้อย่างแม่ไหม
เอ้ย เอ้ย บ่นบ่นด่าด่า เออเออ
ลูกได้มาเยอะแต่กูทำบุญมึงคงไม่กล้าใช้เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนนะมึงอะกล้าไหมเงินในบัญชีกูมี100
inner แม่นะ
ล้านตั้งแต่25แล้วเห็นหน้ากูสวยอันแน่นอนกันหน้าที่5แล้ว
หน้าที่ห้าแล้วจ้า
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ คนอย่างฉันไม่เคยคิดเศร้าโศก fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มันนามันโน
เฮ้ เฮ้ยเปลี่ยนฉาก ชูมือขึ้นฟ้า มันนามันโน
แรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวา แก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะ
อุ้ย อุ้ยรวยแบงค์พันมาโบก
แต่กูด่ากลับนะอีโน
อีดอกทองกูชอบ อุ้ยดนตรีเก๋ด้วยอ่ะ
อย่านะคะอย่านะ
อย่านะคะอย่านะคะ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
หนูเข้าใจฉันไม่รู้ว่าเฮ้
อย่านะคะอย่านะคะ
อย่านะคะอย่านะคะ ชอบใจ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูกไม่มีใครจะรู้จักกู
เสื้อผ้าก็เก๋อุ้ยเปลี่ยนชุดอีกแล้ว
เข้าใจกูเท่าตัวกูหรอกความเจ็บช้ำผ่านมาหมดแล้ว
ไม่มีใครเข้าใจเท่าตัวเราหรอก
คงไม่ต้องให้ใครมาบอกกูล้มลุกคลุกคลานมาจนกางเกงเปิด
อ่ะ
เก็บแรงกำลังใจให้ตัวเองเหอะ
ใครจะแซ่บเท่าแม่ในปัตตภีนี้ตอนนี้
ชีวิตกระทืบแต่กูไม่ตาย ความเจ็บนี่แหละที่สร้างพิมรี่พาย
ความเจ็บที่สร้างพิมพ์รีบพาย
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ คนอย่างฉันไม่เคยคิดเศร้าโศก
อุ้ย
fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้า
face shot face shot
แค่เอะไรก็มันน่ามันโหน
มันน่ามัน
แรงแบบฉันมีชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาโบกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะ
โอ้ เศร้าเศร้า แบงค์พันมาโบชอบ อีโดโถ
อย่านะคะอย่านะคะ
อย่านะคะอย่านะคะ ให้ production มันดีจังวะ
ใช่ไหมลูก
หนูก็เจ๋งใช่ไหมลูก อย่านะคะอย่านะคะ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
เออบึ้มไปหมดเลยอ่ะผมบึ้มนมบึ้มสะโพกบึ้ม
อย่านะคะอย่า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 
อย่านะคะ
อย่านะคะคุณลูกค้าค่ะ
อย่า คุณลูกค้าค่ะ
อย่าอย่า
เฮ้ยแม่ fierce มาก
อย่านะคะ
inner แม่ทำไมดีขนาดนี้
คุณลูกค้าค่ะ แม่งโคตรเก่งเลยเหี้ยชอบตัวเองชิบหาย
แม่คนเก่งชอบตัวชิบหายชมตัวเองก็มี เฮ้ยทำไมชอบอ่ะ อย่านะคะอย่านะคะ มันน่ามันหนุกด้วยนะ
ก็มันน่ามันโหนก
จะบอกว่าเพลงดี production ดี costume ดี ที่สำคัญคือ inner ดีมาก
ความเจ็บช้ำผ่านมาหมดแล้ว
ความมันหน้ามันโหนกความแบบ จือปากเบะปากโอ้แบบอย่านะคะแล้วก็แบบช็อตที่แบบ นี่แบบโอ้โห
อย่านะคะอย่านะคะ
นมนี่แบบสถานโลกามากมีความรวยอย่ามามั่นกับแม่นะจ๊ะบอกไว้ก่อน ไม่รู้ว่าเป็นซิงเกิลแรกหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าทำดีมากนะครับก็ต้องดูอีกช่วยกันดันยอดวิวตอนนี้ก็กำลังจะ2 ล้านแล้วนะคะแค่1 วัน โอ้ my god อย่านะคะ อีดูกทง บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามช่อง indymeen ด้วยนะจ๊ะ อีดูกทง